สหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ออกมาประกาศผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของแต่ละชาติ ที่ได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอล AFC ASIAN CUP 2023 รอบสุดท้าย โดยจากรายชื่อทั้งหมด 24 ชาติที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เกือบทุกประเทศมีผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทั้งหมดแล้ว ยกเว้นเพียงสองชาติเท่านั้นก็คือ ประเทศไทยและประเทศอิหร่าน สำหรับประเทศไทยในขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด แม้ว่าล่าสุดทางไทยรัฐทีวีจะมีการเจรจาในเรื่องดังกล่าวกับทางเอเชียนฟุตบอลกรุ๊ปบริษัทที่รับหน้าที่เป็นตัวแทนของ AFC ในการขายลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าประเทศไทยไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด แฟนฟุตบอลชาวไทยยังคงสามารถรับชมได้ฟรี ทางช่องทาง YouTube AFC ASIAN CUP ครบทุกนัด ในรูปแบบไม่มีเสียงผู้บรรยาย เช่นเดียวกับรายการ AFC คัพที่ประเทศไทย สามารถรับชมได้ฟรีทาง YouTube เช่นกัน เนื่องจากไม่มีผู้ถือลิขสิทธิ์